เพิ่งไปตลาดนัดมาจ้า เตรียมกับข้าวให้น้องสาวลา น้องสาวลามาบ้านอีกแล้ว นี่พี่นางซื้อมา มีปลาทู แล้วก็ไก่จ้ะ ผักมะเขือ ไก่ซื้อมาเยอะแยะเลย
อะไรขนมเนี่ย
ใช่ขนมบ้านขนมของบ้านๆนี่ ไปรอน้องลา ครบ ทุกอย่างเลย เป็นน้ำเป็นเครื่องดื่มครบหมดเลยจ้า เดี๋ยวพี่นางที่ทำอยู่บ้านหลังเก่าแล้วค่อยยกนี่แตงโมน้องชอบกินแตงโมพี่นางเลยซื้อมา ไป ไปดูกัน มีใครดูหน่อไม้ให้ไหมเนาะต้มหน่อไม้ไว้ เปิดไฟเด้อ เปิดไฟเด้อเปิดไฟเด้อ เดี๋ยวมัดไก่ทอดไก่ได้ เมนูวันนี้พี่นางจิต คั่วพริกดิบตำปลาทู ใส่พริกดิบจ้ะแล้วก็หน่อไม้ต้ม แล้วก็ไก่หมักแล้วก็ทอดจ้ะทำง่ายๆน้องเขากินง่ายๆเดี๋ยว ขนมครกร้อนๆเลยยิ้ม ซื้อมาสมาชิกเยอะซื้อน้อยไม่พอกันกินจ้ะต้องซื้อเยอะๆ โอ้โหไม่ดูหน่อไม้ให้เลยนี่
จริงๆไฟยังไม่หมดเริ่มไฟ
ตำพริกแกงก็ยัง ไม่เลวเลย นี่พริกที่พี่นางเก็บมา จากต้นสดๆเลย ไม่มีสารพิษไม่มีอะไรเลยพริกโขเก๋ง
ฝามันไปไหนนี่
ไม่ใช่อยู่บ้านแม่นี่ ทำครัวบ้านหลังเก่าวันนี้ ทำเสร็จแล้วค่อยยกไปเนาะ
แกะยัง แกะพอยัง
ยังน่ะพี่ตำพริกแกงคาน่ะ
อ่ะอีกใช่ไหมพี่
ใช่
ไอ้พี่กว่าละ
กระเทียม ทำรอน้องสาวลา ถ่ายหนังละครเสร็จเขาก็ตรงดิ่งมาบ้านเลย มีครบหมด ของคาวของหวาน เตรียมไว้ครบรอครบเลยมาก็มากินเลย จ้าวันนี้พี่นางก็ พามาดูเตรียมกับเขาไว้รอน้องสาวหลานะจ้ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าฝากขอบคุณทุกๆคนนะจ้าที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า